ใครยังไม่เคยคลำเต้าหยุดดูคลิปนี้ หมายถึงคลำหามะเร็งเต้านมค่ะ รู้ไหมว่า 42% ของโรคมะเร็งในผู้หญิงไทยก็คือมะเร็งเต้านม และตอนนี้ Krungthai-AXA Life เขามีแคมเปญเป็นผู้หญิงไม่ควรต้องเสี่ยง วันนี้ก็เลยมีวิธีคลำเต้านมง่ายๆแบบเบื้องต้นมาบอก แต่ก่อนอื่นจะพาไปเข้าใจความเสี่ยงกันก่อน มะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ท่อน้ำนม เป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แต่โอกาสเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยผู้หญิงจะมีมากกว่าผู้ชาย 100 เท่า เช่น ประจำเดือนมาตั้งแต่อายุน้อย อ้วน อายุมากขึ้น สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า หรือว่าพันธุกรรมค่ะ อาการที่เจอแล้วเสี่ยงเนี่ยมีหลายอย่างมาก บางคนอายกลัวไปตรวจแล้วเจอแล้วก็ไม่ได้ตรวจสักที ลองเช็คตามนี้ดูนะคะ ยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง ท่านี้ให้ดูขนาด รูปร่าง ตำแหน่งหัวนมว่ามีความผิดปกติ เป็นแผลนูนหรือว่าบุ๋มลงไปไหม คลำที่เต้ายกแขนขึ้นหนึ่งข้าง ใช้ปลายนิ้วมือค่อยๆคลำไปให้ทั่วเต้าจนถึงรักแร้เพื่อหาก้อนเนื้อนูนหรือสังเกตความผิดปกติ ลองใช้วิธีตรวจเต้าเบื้องต้นทุกเดือน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากตรวจแบบเช็คให้ชัวร์มากกว่า ตอนนี้ Krungthai-AXA Life กำลังมีคาราวานตรวจสุขภาพทั่วไทย ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญฟรีนะคะ รายละเอียดวันเวลาและสถานที่ตามนี้เลยค่ะ ตรวจง่ายไม่ยุ่งยาก อย่าเขินอาย ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยควรตรวจตั้งแต่เลข 2 เลย เพราะเป็นผู้หญิงไม่ควรต้องเสี่ยง รีบไปตรวจคัดกรองกันนะคะ